สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับผมช่องกฤษดาครับผมมื้อนี้กะ มาเบิ่งไฮ่นาเขานะครับไฮ่นาเขา ของป๋าจ่อยนะครับคุณ กำลัง ตัดหญ้าทวนๆอยู่พุ่นครับ ครับผม อันนี้ก็ได้มา ไถให้เราสุปีนะครับนี่ ก็เลยย่างมาเบิ่งนะครับ น้ำก็หลายหลายได้พี่น้องครับผม พอดีกำลังใส่เบ็ดดีๆนี่แหละครับ น้ำก็เต็มไฮ่นาเลยครับนี่ ครับบรรยากาศนะครับเลี้ยวไปก็เขียว งามนะครับนี่ ปีนี้ก็ ฝนดีครับ ฝนดี คันฝนลากลาให้ก็ ชาวไร่ชาวนาก็คือสิได้เข้าอยู่แล้วครับผม คันฝนมันหลากลาให้ครับผม อันนี้คุณนะครับ น้ำนี่เต็มไฮ่นาเลยนะครับนี่ไฮ่นาสูงๆนี่ครับนี่เต็มเลย ครับผม พอดีก็เลย มาเบิ่งป๋าเพิ่นนะครับ ผมได้มาไถให้เราสุปีนะครับ นาเพิ่นนี่ คุณนะครับน้ำจักแห้งมาแห้งแล้วครับนี่คันแท่หน้าจนว่าขาดเบิด คันแท่หน้าบ่แม่น ต่ำๆได้นี่พี่น้อง ตกลงไปนี่ ขาเข็นพุ่นนี่นี่ ครับผม นี่นะครับ น้ำ น้ำไหลพี่น้องเอ้ยเข่า ครับผมขันน้ำแช่เข่ามันกะ คือว่าอะไรเนาะครับเนาะมันก็บ่ค่อยมีหญ้าปานใดเขางามคักครับ เสียอย่างเดียวครับปีนี้ก็ หว่านถี่โพด ครับ น้ำเต็มไฮ่นา นั่นก็เป็นถนนใหญ่ครับผมมัน หน้าก็ติดถนนใหญ่เลย พอดีผ่านมาก็เลยเห็นป๋าเพิ่น ครับผม นะครับน้ำ สาด ครับนี่แหละบรรยากาศครับผม น้ำไหลคัก เอากันนี่นะครับงามหลาย โอ้โหขาขา นี่ครับเบิ่งคันเทน่าเราครับนี่ เบิกเลิก ผมโอ้ คือดูคือมันแท้ นี่นะครับผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่าดูครับผม เจ็ดสิบกว่าปีเลยเด้ครับนี่ ครับผมนี่แหละครับเขา มันมีน้ำนะครับเนาะมันก็บ่มีหญ้าปานใด ใส่ยำหรือบ่ตรงนะ ฮะ อ้าวว่ามันเฮ็ดตรงแล้วที่สนอกว่าสิมาเอาปลาไปหมกซะดิเดี๋ยวนี้ ครับ นี่นะครับ บรรยากาศ
กินอันนั้นแล้วบางหันกินอันนี้แล้วบางหันก็ได้
ครับผม
ตำตรงแล้ว
คือบ่เฮ็ดตรง
กินบ่ได้
ว่ามันเฮ็ดตรงแล้วที่สนอก
ปลาซิวกำลัง
ครับผม ว่าสิมาไปเอาปลาไป หมกแหน่ว่าซั่น
อันนี้ อันนี้ถ้าเราลงนี่มันทำย่านเหยียบที่นี่บ่วกจะเทีย
ครับผม
ก็เลยบ่เฮ็ดเลยเฮ็ดแบบนี้
อ๋อ เอารอบมาใส่เอา
นี่แล้ว
ครับผม
ดีกว่าซ้ำ
ไต่คือกันครับนี่รอบ
อันนี้
ครับผมพูดแล้วครับน้ำพวกน้ำแห้งครับครับผมบรรยากาศ
น้ำไหล
ครับผมอันนี้ปลานะครับเด้อนี่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วก็ดูคักครับนี่ คือว่าเอาเครื่องมาตัดโอ้
บ่ ขาด
ข้านตัดบ่ โอ้ปลาแล้วว่า
แน่นอน
เอามีดจังแน่นอนมันสันว่าโอ้คือได้ว่าแต่ว่า
บ่แน่นอนย่านมันถือ ตาถือตา
ครับผม
บ่เงี้ยติ
นี่แหละครับ บรรยากาศ ครับผมแถวนี้จะเป็นอ่าหน้าเขาใหญ่เบิดเลยนะครับนี่ ครับจะเป็นหน้าเขาใหญ่เบิดเลยครับผม ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีครับนี่
เขาว่าได้ว่านปุ๋ยที่
มันได้ใส่ปุ๋ยบ่นี่ โอ้คืองามแท้ มันเป็นน้ำรถไถ
บ่ได้ว่านปุ๋ยนี่งามโพดเลยบ่
มันเป็นน้ำรถไถแต่มันเป็นน้ำผู้มาไถแต่มันเลยงามเห็นว่า
มองมัน
ครับผม
เลย
ผมก็มาไถให้
ตายดีกว่าบ่งาม
ปลาเพิ่นสุปีนะครับนี่ คือบ่เอาเบ็ดมาใส่น่ะนี่
อืมเขาใช้แล้ว
ฮะ
เขาใช้แล้ว
บ่มีปลาบ่
บ่มีปลาเขาบ่ได้เขานอนสี่คืนผู้ใดยิน
โอ้ครับเขามานอนใส่เบ็ดสีขึ้นแล้วว่าสันว่าปลาบ่ได้ปลามันยังพันได้มาที่โอ้พุ่นน่ะปลาตัวบักไงนึงปลาเข็งพุ่นน่ะคือว่าบ่มี พุ่นน่ะเลี้ยวไปตัวบักไง ครับผมนี่แหละครับบรรยากาศ
ปล่อยมันขึ้น
ครับผมบ้านเฮาครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อช่องกฤษดาครับผมขอบคุณครับ